ค่ะ มาดูนี่ค่ะ ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ที่ไม่โดนแดดนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะใบหยิกใบหยิกใบงอค่ะ สำหรับบางคนที่บอกว่าทำไมปลูกแล้วไม่สวยค่ะ ปลูก แพรเซี่ยงไฮ้แล้วทำไมไม่สวย นี่ค่ะ สาเหตุหนึ่งก็เกิดจาก ต้นไม้ไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบมันจะหยิกจะงอค่ะ จะไม่สวยค่ะ ดีนะยังมีดอกอยู่ค่ะนี่ค่ะ ยังพอมีดอกอยู่บ้าง เหมือนมันเป็นโรคแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มันหยิกมันไม่สวยเลยนะคะ มันไม่โดนแดดนะคะ เพราะว่าต้นคุณนายตื่นสายเขาเป็นต้นไม้ที่แบบชอบแดด 100%นะคะ ใบหยิกใบงอเลยค่ะ บางคนสงสัยตัวเองว่าทำไมของเราปลูกไม่สวยเหมือนของที่ร้านปลูก เนี่ยค่ะ สาเหตุหนึ่งค่ะ คือไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอค่ะ โอเคนะคะ